แต่แต่แต่ lead ตัวใหม่ก็ใส่ได้เนาะ
ได้ได้ได้
เพราะว่ามันตำแหน่งเดียวกันหมดครับ
แต่ไม่มีแล้วตอนนี้หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วตอนเนี้ย
อะไรเนี่ยเหรอ
ใช่
ของผมมันสุดท้ายเหรอ
ใช่
โอเค
นี่ทั้งลีดทั้งคลิกทั้งอะไรที่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะสองสามตัวหมดแล้ว หมดแล้วตอนนี้ลูกค้าสั่งหมดแล้ว
เอาแล้ว แล้วถ้าใครจะติดทำไงอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Honda Lead นะครับแล้วก็เพื่อนๆชาว Ron Mai Loong นะครับก็วันนี้นะครับผมพาผมจะพาอีลีดนะครับมาติด ตัวพักเท้านะครับของพี่เปียกนะครับช่างเปียกเซอร์วิสนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าเซเว่น ตรงทางเข้าบ้านพี่เขาแล้วนะครับตรงนี้อีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวจะเข้าไปติดตั้งนะครับโคตรร้อนเลยนะครับอากาศวันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูประติมากรรมนะครับของกรุงเทพประเทศไทยนะครับ นั่นคือรังนกนะครับไม่ใช่ไปเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดีกว่าครับร้อนมากเลยวันนี้ ก็มันจะที่ผมดูมันเป็นของแกรนฟิลาโนกับของสกูปี้
อ๋อ คือเอามาใส่ไม่ได้ไง
ใช่
อันดับแรกคือหนึ่งถ้าแกนฟิลาโน
ครับ
เอามาใส่ลีดได้ไหมใส่ไม่ได้ครับ
ใส่ไม่ได้แน่นอน
แกนฟิลาโนระยะรูน็อตเขาจะอยู่ที่สามสิบหก ซีเอ็ม
อ๋อ
แต่ของลีดมันจะอยู่ที่สามสิบสาม ซีเอ็ม
อ๋อ
แต่ใช้ใช้แกนพื้นฐานเดียวก็ได้ผมก็เลยทำเป็นตัดต่อเอาอ่าเพื่อที่จะแบบว่า
ครับ
อ่าอย่างผมสั่งสั่งแกนมาสักยี่สิบตัวเงี้ย
ครับ
อ่ะผมว่าผมว่าขายแกนได้แล้วผมมาตัดต่อขายลีดได้อ่านั่นนั่นแหละครับ
อ๋อ
มันต้องเป็น universal ไง
ครับครับน้องไปได้หมด
ถ้า ใช่ถ้าผม ผมสั่งลีดมาแบบยี่สิบตัวแต่แกนไม่ยี่สิบตัวคือตายเลยอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ขายส่งร้าน
อ่าเข้าใจพี่
ถ้าขายขายส่งร้านเอาโอเคคุณขายได้ไม่ได้ก็ว่ากันปั๊บ
ว่ากันไปเราส่งอย่างเดียว
อ่าใช่ไหม แต่นี่คือ
เราผลิต
เออเราทำเองขายเองเนี่ย ผมต้องคิดต้องคิดงานที่มันสามารถ adapt ได้เป็น universal ได้อะไรพวกเนี้ย
อืม
อะไรพวกเนี้ย
อ๋อตรงนี้เราสามารถ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้ใช่ไหมครับว่าเราจะเอา
พับได้อะพูดง่าย
อ๋อ และไอ้นี่พับได้ไหมครับพี่
ๆตรงไหนเอ่ย
ไอ้ตัวเหล็กพักเนี่ย พับพับขึ้นมาได้ไหม
ได้ได้แต่เดี๋ยวผมขอยึดก่อนนะ
อ๋อดีก่อนได้ได้พี่
อืม
อันนี้ก็มีสองสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำเงินกับแดงมีสองสีนะครับ
ต้องนะครับ เดี๋ยวกำลัง งงว่า น็อตอยู่ตรงไหน
เอาเลยพี่ผมไม่รีบครับ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เปียกเซอร์วิสนะครับ ศิลปินมากครับ
อ่าเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังสักเพลงนะ
<laughs> ผมผมวันนั้นดูอะไรวะมาติดชิลแล้วมีแถมเพลงให้ฟัง โคตรเจ๋งอะมีติดไปเยอะครับยังครับพี่ลีดที่เข้ามาติด
ก็หลายตัวอยู่นะ
หลายคันแล้วเนาะ
แต่เนี่ยเหมือนเหมือนที่ผมบอกอ่ะมันมันไม่ได้หมายความว่า เอ่อ เดือนนี้คุณติดไปสิบตัว เดือนหน้าจะเป็นยี่สิบตัว อีกเดือนจะเป็นสามสิบตัว
อืม
อ่ะไม่จริงๆ
ครับ
เพราะว่า มันมันมันต่างกันนะกับ กับไอ้บางธุรกิจอ่ะ ธุรกิจอื่นผมทำอ่ะ
ครับ
คนยิ่งรู้จักเรามากเฮ้ยมันยิ่งขยาย
เรายิ่งขายดี
ใช่ แต่ไอ้ของแต่งนี้ไม่ใช่นะ
อืม
มันกลายเป็นว่า มึงติดไปหมดแล้ว
อืม
จริงๆ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ว่ามันมันจะขยายนะ แต่นี่ผมออกแบบให้ว่าไอ้ crash bar นี่ลงมาอย่างนี้ก็ยังได้นะ เพราะผมยกสูงขึ้นมาไง
อ๋อผมใส่ได้ด้วย
ได้ด้วยครับ เพราะว่าถ้าต่างกับพวกงานอินโดต่างอะไรพวกนั้นน่ะ
อ๋อ
มันก็จะเตี้ยเรียบลงมาตรงนี้ไง
อ๋อ
อ่า แต่นี่ผมผมคิดเผื่อไว้แล้วว่า ผมจะใส่ crash bar ใส่อะไรก็ได้เพราะผมอ่ะผมยกขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ว่าถ้าความเป็นจริงเนี่ย ผมเอาตรงนี้มาเชื่อมตรงนี้ก็ได้ อ่าจริงไหมล่ะ
ครับ
เออแต่ผมต้องยกขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อจะใส่ crash bar ได้ไง
อืมอืมอืม
ผมเลยจริงๆผมไม่ได้เน้นพวกนี้ไง พวกนี้ผมทำขึ้นมาแบบว่า ขำๆอ่ะ เอาเรียกกระแสหน่อยหนึ่งแล้ว
พี่แล้วอย่างเงี้ย
ขายไอเดียหน่อย นะฮะโอ้อย่างอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ไม่ผ่านครับ
เหรอ
จริงๆอ่ะที่ไม่ผ่านคือเป็นยังไงครับคือ งานเขาเป็นอลูมิเนียม ข้อดีคือไม่มีสนิมอันนั้นผมรู้ก้านอลูมิเนียม
อ๋อ
แต่ตัวตัวฐานนั้นเป็นเหล็ก แต่ทีเนี้ย มันเป็นงาน fix หนึ่งขา fix แล้ว ข้อที่หนึ่งข้อที่สองระยะระยะมันก็อยู่แค่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วคุณจะทำเพื่ออะไรก็เหยียบพื้นได้นี่
อ๋อระยะเหยียบมันอยู่ที่พื้นพอดีเลย
เออมันอ่าแล้วระยะเหยียบมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋ออ่าอ่า
ก็คือไงคุณก็อยู่ที่พื้นแล้วคุณก็กระดกนี่กันมานิดนึง
อ่าอา
มันไม่ใช่เพื่อใช้งานไง
อ๋อ
ถ้าเพื่อใช้งานนี่คุณต้องอ่านอย่างเงี้ยอ่าเปลี่ยนเป็นท่าได้
ต้องออกมา
แล้วก็ถ้าคุณกลัวกลัวรถติดอ่าคุณ
อ๋อ
อ่ากลับเข้าไปได้
อ๋ออ๋อ
นั่นแหละ คืออันเนี้ยอย่า อย่ามา
เดี๋ยวมา
เทียบกับงานผมเลย
แล้วผมแบบขี่ไปต่างจังหวัดบ่อยแล้วมันไม่รู้จะเอาขาไปไว้ไหนแล้วบางที
อืม ติดนั่นไปก็เหมือนเดิม
จะไปติด crash bar ก็มันดูเยอะเกินไงก็ไม่รู้
เออ ตัวเนี้ย เป็นน็อตที่ผมขันเข้าไปนี่นะ
ฮะ
ขันแค่ตึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราเราขันเอ่อ เกินไปเหล็กตัวนี้มันจะ ยุบ
เด็กตัวเนี้ยเหรอฮะ
เออใช่ใช่
อ๋อ
อ่าซึ่งมันซึ่งมันไม่ได้ช่วยไง เพราะนั้นน่ะในการขันนะแค่ตึงก็พอ เพราะว่าการรับน้ำหนักอ่ะมันมันจะรับน้ำหนักตรงนี้ อ่าตรงนี้ตรงนี้แค่แค่ยึด อ่าตึงก็พอแล้ว
อ๋อแค่ตึง
ผมเอา
เรา
เอาตรงนี้เป็นหลักแต่ว่า
อ๋อ
อ่าผมผมดูตรงนี้เป็นหลักไงแต่ว่า
อืม
จะให้ดันมาอีกก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าตอนตอนเนี้ย
ครับ
มันมันเป็นแยกชิ้นไง
ครับ
ผมผมยังไม่ได้ขันขันตรงนี้แน่นเนี่ยกำลังจะเซตตรงนี้อยู่แต่ว่าจะจะจะให้ตรงนี้เข้าอีกก็ได้นะ
อ๋อครับครับ เออไม่อย่างเงี้ยดีนะ
อ่า
เอาออกมาหน่อยดีนะ
อืมเพราะว่าใช่การกระแทกชุดสีด้วยไง
อ่าแล้วเราไปซื้อบาร์ไอบาร์ตรงแฮนด์แฮนด์มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เหรอมันคล้ายๆกันนะ
ไม่ได้
ไอบาร์เวฟบาร์อะไรพวก
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอครับ
ระยะไม่เท่ากัน
อ๋อ
อ่าระยะไม่เท่ากันเนี่ยเนี่ยอย่างอ่าเดี๋ยวผมให้ดูว่า
อ๋อ มันดูเหมือนง่ายเนาะ
โอ้
เอ้ยไม่ไม่ดูดูดูตามความรู้สึกคนทั่วไปว่ามันเหมือนแบบ มันก็เหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์เปล่าวะแล้วก็มาใส่
อ่ะตัวนี้ Honda Click เห็นไหมผม
อ๋อ
ผมผมก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าถ้าเรามาใส่ลีดเห็นไหมอันนี้มันมาอยู่นี่อ่าจริงวะ
โอ้บรรลัยเลย ถ้าสั่งมานี่ตายห่าเลย
อ่ามันมันไม่เท่ากันไงที่มันมันออกแบบจุดยึดน็อตอันเนี้ย
อ๋อ
มันก็เลยต้องทำทำมาของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ
เข้าใจแต่แต่แต่ลีดตัวใหม่ก็ใส่ได้เนาะ
ได้ได้ครับ
เพราะว่ามันตำแหน่งเดียวกันหมดครับ
แต่ไม่มีแล้วตอนนี้หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วตอนเนี้ย
อะไรเนี่ยเหรอ
ใช่
ของผมมันสุดท้ายเหรอ
ใช่
โอเค
นี่ทั้งลีดทั้งคลิกทั้งอะไรที่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะสองสามตัวหมดแล้ว
อันนี้พี่ยึดแน่นแล้วนะผมจะได้
อืม
ลองใช้จริงว่าแบบ
นั่นแหละครับ
เป็นยังไงเลย ความรู้สึกที่ได้เหยียบนะครับเออมันมีเนื้อที่ในการเหยียบเยอะขึ้นเยอะเลยฮะ
ใช่
คือปกติเราก็จะวางแค่นี้เนาะ
อืม
เราก็ขับไปเมื่อยๆเราก็จะบิด บิดแล้วบิดอีกห้อยหน้าห้อยหลังนะครับ
นี่เปลี่ยนท่าได้ครับ
ตอนนี้เราก็สามารถเล่นท่าบนรถได้นะครับ เราก็จะเล่นท่านี้นะครับ
อ่า หรือว่า
อ่ามีท่าไหนอีก
ปุ๊บสมมติว่าถ้ากลางไม่เต็มเนี่ยเราอ่าเฉียงนี้ก็ได้
อ่ะ อ๋อ
อ่าเล่นเล่นท่าเล่นอ่าเล่น
อ๋อเราก็เล่นท่าอะไรก็ได้เนาะพับเพียบก็ได้นะครับ
แล้วแต่ บนสันเขื่อนก็ได้นะครับ
บนสันเขื่อนมันไกลอะดิ
เอานครนายกก็พอไม่ต้อง
เอาเขื่อนขุนด่านก็พอเนอะ
ใช่
แต่ผมไม่มีแจ๊สอะดิพี่ อ๋อ
อ่าถ้าก็อยู่อยู่ที่เห็นไหมเราก็
แล้วมันก็แน่นเนาะ
แน่นแน่นผมใช้เป็นเป็นน็อตกันคาย
อืม อืมแล้วถ้าพับก็จะ
อืมจะเอาองศาไหนก็ได้อ่า
อืมอยากเล่นท่าไหนก็จัดไปนะครับเพื่อนๆ เออถ้าเป็นสีดำอย่างที่พี่บอกมันก็จะไม่เลอะ
อ่าใช่
อันนี้เลอะแล้ว
สีดำมันจริงๆ work สุดแต่มันไม่มีแล้วไง
เดี๋ยวกลับไปสกอตเทปพันก็ได้ครับ
อืม
เทปพันไฟ <laughs> ถ้าอยากจะเปลี่ยนสี
หรือถ้าถอดถอดมันออกเลยนะมันก็กลายเป็นสีเงินล้วนเลยนะ
อ๋อครับ
อืม มันก็จะมันก็จะสวยกว่า ถ้าเอาเอาแค่สวยนะ
ครับ ตัวนี้มันจะคลายไหมพี่ผมต้องคอยดูมันไหมหรือว่า
โอกาสคลายมีครับโอกาสคลายมีแต่เราขันได้นี่
ฝั่ง ฝั่งนี้รู้สึกจะแน่นกว่าเอ้ยฝั่งนี้จะแน่นกว่า
แล้วแต่เราสามารถขันเพิ่มขึ้นไปได้
อ๋อ
โอโอกาสคลายมีอยู่แล้วตามการใช้งาน
ครับ
แต่เราเราขันบีบเข้าไปได้ ก็คือประแจเบอร์สิบสองตัว จับล่างจับบน
โอเคเลยฮะ
ตั้งตั้งได้ตามต้องการ
ถ้าเราไปใส่ crash bar มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นประมาณนี้ฮะ
อืมอ๋อ
เป็นหูหูหูขึ้นมา
เออไอ้นั่น ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าถ้าในในมุมผมนะถ้าใส่ crash bar เพื่อวางพักเท้านะ
อืม
ผมว่าอย่างอย่างเนี้ย
ส่วนใหญ่เขาจะ ที่ใช้ใช้กันก็คือวางเท้ากับติดสปอตไลท์
อ่าใช่ใช่
มันต้องตรงข้างหน้าแหละนี่แหละ
ข้างหน้าข้างหน้า work กว่าเทียบหน้ากับหลังนะ
ใช่ผมก็เล่นท่าได้เลยเนี่ยผมนอนแล้ว
หน้าได้ประโยชน์มากกว่าหลัง หลังหลังจะมีข้อเสียอยู่อย่างว่า เวลา เวลารถติดหรือเวลาคนมุดน่ะ
อืมอืมอืม
คุณคุณต้องเอาเท้าลงอ่ะ
ครับ
ถ้าคนคนที่แบบพอนึกออกใช่ไหม
ครับ
เอาเท้าเอาเท้าลงข้างงูค้ำอะไรพวกเนี้ย
อืม
ถ้าติดหลังปุ๊บมันจะลงลำบากไง
อ๋อ
นี่จากประสบการณ์ที่เคยใช้มาเหมือนกันนะ
ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่ ยึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เสร็จแล้วครับ หลังอ่ะมันเหมาะสำหรับซ้อนสาม ถือว่านี่คนที่หนึ่งคนที่สองนี่เหยียบนี่คนที่สามเออเหยียบนี่เหยียบดินได้ไง
อ๋อ อ๋อครับครับ
ถ้าแบบว่ากรณีแบบว่าเออไม่เผื่อต้อง พาลูกไปโรงเรียนครอบครัวงั้นนะเออติดหลัง
ครับ
เพื่อจะมีแบบอ่าพื้นที่เมียเหยียบลูกลูกเหยียบอ่ะเออ อย่างนั้นอ่ะผมว่าเหมาะอยู่ นั่นนั่นคือในตามประสบการณ์แล้วก็ความเห็นผมนะ
ครับ ติดตั้งแป๊บเดียวครับแต่เราคุยกันซะเยอะ
ผมติดตามมันผมทำเสร็จแล้วไงถ้าถ้าทำทำไม่เสร็จเนี่ยผมก็นาน
โอเค
<laughs> มันก็ มันก็ช่วยในเรื่องของ ลำตัวแล้วก็หน้าอก
เออ
เพราะว่ามันมันมีความโค้งนี่
อืม
ลมมันไม่ใช่ตัดขึ้นบนอย่างเดียวมันมันรีดออกข้างด้วย
อืมอืม
ถ้าตัวนี้อ่ะมันมันไม่มีผลอยู่แล้วแต่มีผลคืออ่ะขั้นต้นก็คือต้องเป็นสเปค
เออนี่สวยดีเนาะ
อ่าระดับนี้ก่อน
เนี่ย
แต่ความโค้งมันเยอะขึ้น
อ๋อ
เพื่อเพื่อให้มันไม่ต้านลงไงเพื่อมันจะรีดรีดออกไปอย่างนี้อ่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ตรงนี้เราเราอาจจะเป็นตัดตัดหน้าให้โค้งให้รับกับ รถได้เนี่ยและการรีดลงมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้
อ่าอ่า
อ่านี่คือสูงขึ้นแต่มันสูงบังหน้าไม่ได้เพราะมันจะหลอกตา มันโค้งนี้จะหลอกตามันก็คือไม่ควรจะเกินคาง
อ๋อ อ่ะลองเทียบ
อ่าสมมติสมมติเนี่ยเนี่ย
อ๋ออารมณ์แบบฟอร์ซ่าเลยอ่ะ
อารมณ์แบบโรลี่ อ่า
คล้ายๆกันเลยอ่ะ
มันก็ควรประมาณนี้แต่แต่ตรงเนี้ย มันบังไฟ มันบังไฟ เราก็ต้องออกออกแบบให้ให้มันขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้อ่า
อ๋อ อ๋อ
ตัดแต่งได้ในกรณีแบบ
โอ้นี่ลงมาก็
สูงนะ
ไปเลย
โอ้ใช่อันนี้อย่างนี้
วิ่งระยะยาวเพลินเลย
อ่ะอันนี้อันนี้ตัวลิงแท้ๆเลย
เออว่ะเข้าท่าเว้ย
มันโค้งมากเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันถ้ามัน ตรงเนี้ย
โอ้ยมองไม่เห็น
อ่าอันนี้มัน
ร้อนได้
อันนี้มันไม่ work แล้วเพราะว่านี่มันจะหลอกตาแล้วแล้วเส้นเส้นตรงนี้มันจะ
เรา
ตรงที่ขอบตาเราเพราะฉะนั้นความสูงของของทรงเนี้ยมันมันน่าจะอยู่ประมาณนี้
ครับผมมาถึงแถวบ้านแล้วครับแล้วก็เมื่อกี้หลังจากที่ติดกับช่างเปียกเสร็จแล้วนะครับการใช้งานจริงๆนะครับมันใช้ดีมากเลยนะครับ มันดีอย่างที่พี่บอกจริงๆครับเราสามารถที่จะเล่นท่าได้เยอะเลยนะครับท่าที่ผมชอบคือท่านี้นะครับ ท่านี้แม่งขี่โคตรสบายเลยเพื่อนๆจะบอก ให้ฟัง เออเหมือนเราติด crash bar แต่เราไม่ได้ติดอ่ะ คือถ้าติด crash bar ขาผมก็ยังจะต้องงออยู่อย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันไม่ต้องงอไงซึ่งผมชอบไง ผมเลยติดตัวนี้ไม่ได้ติด crash bar ครับ เนี่ยครับ อีกท่าหนึ่งที่ใช้เลยนะครับท่านี้ฮะ ท่าแหกครับ ท่านี้ก็ใช้เลยครับเมื่อกี้ แค่ไม่ได้วางขาขาตรงนี้เลยครับ เนี่ยเมื่อกี้ปกติก็อย่างนี้ใช่ป่ะปกติขี่ เมื่อกี้ก็ประมาณเนี้ย เนี่ย คืออยากจะบอกว่า มันดีมากเลย เพิ่มพื้นที่ให้เราเล่นท่าในการขี่รถ Honda Lead นะครับเยอะแยะมากมายยังไงก็ฝากนะครับคลิปที่พักเท้าของเปี๊ยกเซอร์วิสไว้นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับยังไงก็ถ้าสนใจก็ ติดต่อพี่เปี๊ยกเซอร์วิสได้นะครับตามเพจของพี่เขานะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งเพจไว้ให้นะครับแล้วก็ลองติดต่อกันนะครับพี่เขาอินดี้นะครับยังไงก็งานงาน handmade นะครับก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับแม่ง สามโมงโคตรร้อนเลยบ๊ายบาย หมดแรง ยอมใจไรเดอร์ว่ะ